คลิปแรนดอมนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องของคุณนะคะ ขอตัดไพ่ดูพลังงานคุณค่ะ สามเหรียญค่ะ King of Cup พลังงานคุณเด่นมาก เด่นเรื่องของงานเรื่องของเงิน เรื่องของความสุขในชีวิตเลยนะคะ สามเหรียญหาเงินเก่งมาก รายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำ รายได้เข้ามาหลายช่องทาง หรือบางท่าน ทำการค้าแบบหุ้นส่วน สองสามหุ้นอยู่ก็ได้ แต่เข้ากันได้ดีมาก นะคะ แล้วพลังงานยังบอกว่าราชาถ้วย มีใครบางคนแบบสนอกสนใจ อยากที่จะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณเลย เรามาดูกันค่ะ เรื่องราวจะอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณอีกนะคะ พลังงานไพ่อยากบอกอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ไพ่ The Empress ไพ่โอ้โหไพ่สวยมาก สิบเหรียญค่ะ เจ็ดดาบค่ะ แล้วก็ Knight of Pentacles พลังงานไพ่บอกเลยว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนสวย เป็นคนเก่ง หรือถ้าคุณเป็นชายหรือเพศที่สามก็ปรับเข้ากับดวงนะ ไพ่ Empress คือความอุดมสมบูรณ์ ยิ่งมีไพ่สิบเหรียญเข้ามาขยายบอกเลยว่าความสำเร็จในเรื่องของเงิน เงินไหลมาเทมาทำอะไรก็แบบคือคนดวงจะดีอะ ทำอะไรก็สำเร็จ เจ็ดดาบคุณเฉลียวฉลาดคุณมีไหวพริบ ในช่องทางการทำมาหากินคุณรู้วิธีการ เอ่อที่จะเอาชนะคู่แข่งและคุณไม่ได้ทำแบบ คือไม่ได้แปลว่าเทานะ อันนี้มันแปลว่า คุณรู้จักกลยุทธ์ในการเอาชนะคนอื่นในการแย่งชิงโอกาส นะคะ เดี๋ยวนี้อาจารย์มองเลยยุคสมัยทุกวันนี้มันต้องรู้จักฉกฉวยและรู้จักในช่วงจังหวะที่ อะไรที่มันอยู่ในช่วงเป็นที่เขานิยมกันน่ะ คุณจะหยิบมาทำแล้วสร้างเม็ดเงินได้กำไรมหาศาลเลย นะคะ และก็ไพ่ยังบอกว่า ความรักค่ะ ถ้าใครดูใจกันมานานน่ะ จะเปิดตัว ความรักจะเปิดตัว จะเป็นคู่ที่ได้รับเกียรติ ได้รับการกล่าวถึงมากที่สุดก็ว่าได้ นะคะ ใครที่ไม่ชัดเจนชัดเจน แต่ถ้าคนโสดคุณจะเจอคนดีเข้ามา ที่พร้อมที่จะสร้างครอบครัวกับคุณค่ะ เรามาดูต่อนะคะ อะไรจะเกิดขึ้นอีก เป็นแรนดอมนะคะ เข้ามาฟังเมื่อไหร่ก็ได้ ไพ่แปดดาบ ถ้ามีเรื่อง เอ่อ ที่ผ่านมาอาจจะเป็นเรื่องเซ็นเอกสารหรือเรื่องข้อมูลอะไรที่มันเป็นประเด็นปัญหาอยู่เนี่ย มันจะถูกแก้ไขแล้วค่ะ ใครเดินเรื่องไปทำงานต่างประเทศ อืม นะคะ เดินเรื่องไปต่างประเทศ ติด นะคะ เดินเรื่องไม่ผ่านจะผ่านนะคะ หลังจากมาดูคลิปของอาจารย์คุณจะผ่าน คุณจะได้เดินทางค่ะสามไม้ ไพ่สเตรงแปดเหรียญเดินทางแล้วได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตกลับมา และเดินทางถ้าใครแบบโสดนะ เดินทางได้เจอคู่รักด้วย จะเจอคู่ที่ไพ่สเตรงเนี่ยตามตำนานน่ะจะเป็นเรื่องของความรักด้วย เป็นคู่รักที่พร้อมที่จะเป็นทาสคุณเลย ขอเปิดเพิ่มอีกสักสี่ใบนะคะ ราชาถ้วย โอ้โห โดดเด่นจริงๆเรื่องงานเนาะ งานเงินนะคะ งานเงินมีมีโอกาสแบบได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโต แต่ถ้ามองในเรื่องของ เอ่อ อาจจะมีสิ่งเก่าๆที่มันค้างคาในใจของคุณนะคะ อาจารย์ขอขยายห้าเหรียญสิ เป็นเรื่องอะไรเหมือนคุณน้อยใจเสียใจอะไรบางอย่างลึกๆ ขอไพ่ขยายห้าเหรียญเป็นเรื่องอะไร อาจจะมีคำพูดของใครบางคนที่ทำให้คุณเนี่ยเคยมีความน้อยใจแต่ณตอนนี้ไม่ใช่แล้ว คุณบอกเลยว่าคุณลบคำพูดโอ้โห ทุกอย่างที่เขาเคยดูถูกดูแคลนคุณนะ ตอนนี้คุณเอาชนะ คุณร่ำรวยมากก็ได้เก้าถ้วยเห็นไหมฮะ หีบเงินหีบทรัพย์สมบัติ คุณจะมีความสุข คุณมั่นอกมั่นใจในตัวเอง นี่คือพลังงานบอกดวงคุณเปลี่ยนแล้วนะ เปลี่ยนไปในทางที่ดี จากคนที่ไม่เคยโต้ตอบไม่กล้าแสดงออกอะไรมากมาย แต่ตอนนี้คุณกล้าพูดกล้าคุยกล้าทำ และมันนำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองความสำเร็จในชีวิตคุณค่ะ ดวงคุณเปลี่ยนจักรวาลเปิดดวงชะตาให้คุณแล้ว คุณทำอะไรมีจักรวาลหนุนดวงค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนดวงค่ะ คุณสำเร็จแน่นอนค่ะ